ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันใช่ไหมครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการถอดใส่ผ้า ล้างแอร์นะครับของ แอร์มิตซูนะครับ ตัวนี้ มิตซูอิเล็กทริกนะครับรุ่นนะครับ MS ขีด จี เค หนึ่งสาม
เอาไม่ได้
วี เอ นะครับ
พูดเสียงก็พอแล้ว
อ่าก็ประมาณหมื่นสาม บี ที ยู ประมาณนี้ อ่าขั้นแรกก็ อ่ะนี่ฮะยก ยกเอาฟิลเตอร์ออกก่อน ครับนี่นะ อ่ะช่างโนรับไป ช่างโนโชว์ออก
มีอะไรกระดาษอะไรนั่น
วางไปก่อนท่านวางไปก่อน อ่ะแล้วก็เอาหมดล็อกออกครับหมด นี่นะหมด หมดครอบ เกี่ยวปล่อย ตัวนี้น่าจะมีเกียร์ปล่อยล็อกแค่สองตัวนะ ก็ขันเกียร์ปล่อยออกนะครับตัวนี้ ไม่น่ายากนะครับไม่น่ายาก ใครๆก็ถอดได้นะครับ
จริงหรือเปล่า
<laughs> เอา ง่ายไปก่อนสิแหมท่านก็ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวช่างใหม่ๆเขาจะท้อซะก่อน โอ้โหเห็น
จูถอดง่ายที่สุดแล้ว
แหม
มียี่ห้ออื่นถอดยากสุด
ก็ค่อยๆโยกออกเนี่ย ออกไม่ได้ต้องข้างบนครับ
น็อตน็อตสองตัวหลุดหมดแล้ว
อืม เดี๋ยวนะออกมันอาจจะติดความใหม่ก็ได้ท่านเนี่ย
อืม
ของใหม่นะบางทีจะออกยากแล้วเนี่ย ไม่ออกให้เลย ติดดึงก็ออกแล้วนะเดี๋ยว ดูก่อน เทปกาวอยู่อ่ะ
เห็นไหม
อ่าเนี่ยยังไม่เคยแกะไง อ่า
ออกแล้วนะ
ออกแล้วออกแล้ว
ล็อกข้างบนปุ๊บปุ๊บ
อ่ายกอ่าออกแล้วครับ ติดความใหม่ครับใหม่เปิดซิง
ยังไม่ได้ล้างเลยว่าติดปิดก่อนแล้ว
ใช่ ใหม่
ที่จริงอะไม่ล้างมันก็ยังเย็น <laughs> ทำใจไม่ได้นานเกิน
อ้าวนานเกินมันจะกินไฟครับฝุ่น ฝุ่นเยอะเดี๋ยวช่างเดี๋ยวช่างแมวตกงานอีก
ไม่ทำไมปัญหาใช่ไหม
แล้วก็ถอดต้องถอดสาย สายกำลังน้ำครับมอเตอร์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวไฟย้อนเข้าที่บอร์ดนะครับ
เอ๊ะเมื่อกี้เอาไอ้นั่นลงแล้วใช่ไหม
เอาเบเกอร์ลงแล้วครับ
ช่างแมวไม่กลัว
นี่โอ้ไม่เหลือ ไม่เหลือยังไม่กลัว
กลัว กลัวก็กลัวอะไรชักแงงๆเลยนะ
ช่างแมว
นั่นแหละ
กลัวเหมือนกัน
มาถึงก็ปิดเบรกเกอร์เลยแหละเห็นอยู่
นี่ ปิดไว้ก่อนแล้ว ปิดไว้ก่อนแล้ว เอาฝาครอบออกนะครับ ไหลออกยังไม่หยอดออกอีกอ่ะ ออก อะไรมีที่วางนี่ลูก
มีสองอาชีพไม่ตกงานเป็นหมอนวดกับช่างแอร์
อ๋อ อืม
ไม่ตกงานอาชีพอื่นจะเคยตกงาน
อาชีพนี้เกี่ยวความเย็นไม่ตกไง
ไม่ไม่ตกนับวันยิ่งจะต้องคนยิ่งใช้เยอะ
นั่นก็ ใช่ครับ
ใช้ทุกบ้านเลย
อ่ะแล้วก็ต้องถอดนี่ช่างโนทายมานี่
เดี๋ยวนี้ ต่างจังหวัดก็ยัง
มองไม่เห็น
อ่าเห็นไหม
ใช้
แต่มีต้นไม้เยอะๆเย็นๆ
อ่า ถอดสายมอเตอร์นะครับมอเตอร์ มอเตอร์คอยเย็นนะครับต้องถอด แล้วก็สายเนี่ย ชุด รับรีโมท
มอเตอร์สำคัญสุด
อ่ามอเตอร์อันตรายสุดนะครับ อ่าอันนี้
ไม่ถอดก็งานเข้า
อ่าเราใส่มอเตอร์สวิงด้านหน้านะครับ สายแพรเราถอดให้หมดนะครับ แล้วก็เหลือยกรางน้ำเดี๋ยวดูกันมีน็อตหรือเปล่ารุ่นนี้
ไม่มี
อันนี้รู้อีกนะช่างดูรู้อีกไม่มี
รู้ผมรู้มีน็อตอยู่ที่ไอ้ท่อน้ำอย่างเดียว
นี่ มีท่อน้ำมีน็อตด้วยเหรอ
มี
ใช่เหรอไอ้ยะ นะครับ มีน็อตด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่ารุ่นรุ่น รุ่นใหม่กว่าเปล่า
อ่านี่รุ่นใหม่เหมือนกัน
เดาเฉย
โอเคครับยกมาครับเดี๋ยวดูก่อนนะ
มีวะท่อน้ำมีวะ
มีเปล่ามันเป็นขาล็อกหรือเปล่า
ไม่รู้ของผมมันมีไง
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวน้ำไม่มีรุ่นนี้เดี๋ยว
อ๋อใช้ขาล็อก
อ่ารุ่นนี้มีคลิปล็อกนะครับล็อกกดล็อกก็น้ำหยดนิดนึง
อ๋อ
เอาเอาถังเปล่านั่นนะท่าน ถังเปล่าลองน้ำหน่อยนะ มีขากดกดออกออกนะรุ่นนี้ก็ง่ายหน่อย ไม่ต้องขันอะไรอย่างเงี้ย work ง่ายสุดแล้วอ่ะ
ไม่ต้องถอดน็อตด้วยตัวนี้
อ่า โอเค ตัวนี้ก็ถอดออกไปด้านข้างได้ นี่โยกอย่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ เพื่อความปลอดภัยต้องออกแล้วมั้ง ตัวนี้มีแผงอิเล็กทรอนิกส์อยู่ จะมีขาเลื่อนอยู่นะเลื่อนออก เลื่อนให้ ให้เลื่อนขึ้นเลื่อน มันจะมีขาล็อกนะครับเลื่อนนี้ เลื่อนขาล็อกนี่ออกนะ ชุด สายนี่ออกนะตัวนี้ นี่เป็น thermo หรือเปล่าเอ่ยติดอยู่อีกเส้นหนึ่งอยู่นะฮะ โอ้โหอยู่ด้านในเลย งั้นก็ออกไว้แค่นี้แหละ เรื่องมาห่างหน่อย ให้ไกลจากน้ำนะครับเวลาเราจะฉีด โอเคมันก็จะถอดเท่านี้แหละแล้วก็ เตรียมคลุมผ้า ล้างแอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นผืนเล็กนะครับ หนึ่งสามนี่ตัวเล็ก ข้างกลางแบ่งแบ่งแบ่งกึ่งกลางกันนะครับ อันนี้ศูนย์กลางกัน ประมาณนี้ครับ เมื่อได้แล้วก็จับสวมเข้าไปนะครับ ครอบเข้าไปที่ตัวแอร์นะครับ นี่จะครอบกันน้ำไว้ โอเค นี่ก็สวมประมาณนี้ ใส่ท่อน้ำนะครับ สวมท่อน้ำทิ้งนะครับ โอเค แล้วก็เหลือฉีดล้าง ได้ตามใจชอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะ
เสร็จแล้ว
อืมช่างแมวก็ พอจบแนวทางการถอด อที่จะล้างแอร์คอยล์เย็น MITSUBISHI นะครับ หมื่นสาม บี ที ยู ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการที่ ตรวจไอ้ถอดล้างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ ฉีดน้ำ
อืมฉีดน้ำไม่ต้องแล้วท่านถ่ายเยอะแล้วไอ้ฉีดน้ำนะ
ตามสบาย ใครก็ฉีดเป็น แค่นี้พอนะ
อืมพอพอ